สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามาริตาพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตาควรที่จะสังเวช อายังกายโย ร่างกายนี้ อาจิรังมิได้ตั้งอยู่นาน อาเปตวิญญาณโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติ จากนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กาลิงครังอีวา ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตทัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิโรชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง ดังนี้ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มารันติจะมาริงสุจะมาริสเร ตายแล้วด้วย กำลังตายอยู่ด้วย และจะต้องตายอีกด้วย ตาเทวาหังมาริสามี เราก็จะต้องตายอย่างนั้นเหมือนกัน นาทิเมตเอทสังสโย ความสงสัยในเรื่องตายนี้ ย่อมไม่มีสำหรับเรา